ครับ วันนี้นะครับได้รถมานำเสนอหนึ่งคัน ราคาไม่แพงนะครับคันนี้ครับผม เทียบกับมอเตอร์ไซค์ก็ ประมาณ รุ่น PCX นะครับ แต่ก็ถูกกว่า PCX นะฮะ คันนี้เอกสารครบภาษีครบนะครับ รถขับทางไกลได้เลยนะครับ รถ หน้าตาสวยนะฮะคันนี้นะครับ ภาษีไม่ขาดติดฟิล์มมาอย่างสวยเลยฟิล์มปลอด ยางใหม่4เส้นครับ นะครับ เครื่องดีมากนะฮะคันนี้เครื่องไม่มีซึมเลยนะครับ เครื่องดีมากเลย ราคาก็ไม่แพงนะฮะ หลักหมื่นนะครับคันนี้ครับ ท่านใดสนใจก็มาชมกันหรือจะโทรมาสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 ครับ หลักหมื่นนะครับผมคันนี้ครับ สนใจก็ โทรมาสอบถามก็ได้นะครับ มีบริการส่งเป็นรุ่นตัว E นะครับ รถปี 51 เครื่องดีมากนะฮะ ไม่แทบจะไม่มีซึมมีย่อยเลยนะฮะ นะครับ ดูแลดีมากนะฮะ ก็พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้เลยนะครับ ผมขายไม่แพงนะครับ พี่น้องครับ ผมว่าดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์เลยนะครับคันนี้ครับ ฟิล์มก็ติดมาใหม่ยางก็4เส้นนะครับ เครื่องดีนะฮะเกียร์นิ่มนะครับ นี่อยู่หนองคายนะครับวันนี้ครับ เดินทางวันนะครับเดินทางทั้งวันมาตั้งแต่เช้าๆนะครับ สีก็มีเป็นรอยข่วนตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับ รถตัวถังหน้าขาหน้าก็สวยนะครับ เครื่องไม่มีไอนะเครื่องปกติ ก็โดยรวมก็ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ท่านใดที่งบน้อยแล้วครับ หรือที่ไม่มี เงินก็หาประมาณนี้ใช้นะครับ ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับ นะมีตังค์แล้วก็ค่อยขยับขยายเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆไปนะครับ เดี๋ยวก็ได้ดีเองนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรมาที่ 0933736126 นะครับ ดูรถได้ที่สุรินทร์นะครับอำเภอรัตนบุรีนะครับ บ้านแต้ตำบลธาตุครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0933736126 ครับ เป็นเบอร์ไลน์เลยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ